สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว ทิดไพรวัลย์ฟาดชาวเน็ต กล่าวหาขับ MG รถหรู คันละ10ล้าน ส.ส.วันแนะฟ้องให้เข็ด กระแสแรงไม่มีตกได้รับความสนใจในทุกกิจกรรม สำหรับทิดไพรวัลย์หรืออดีตพระมหาไพรวัลย์ อดีตพระนักคิดนักเขียนชื่อดังในโลกออนไลน์ หลังจากสึกออกมาก็ได้มีคอนเทนต์ให้แฟนคลับจึ้งได้ตลอด ช่วงนี้งานโชว์ตัวงานพรีเซนเตอร์ต่างๆไม่ว่างเว้น และเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ทิดไพรวัลย์ก็ได้ไลฟ์สดผ่านเพจไพรวัลย์ วรรณบุตร เป็นคลิปหัดขับรถครั้งแรกในชีวิต โดยมีแฟนเพจเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก งานนี้ยังโพสต์แคปชั่นแซวตัวเองอีกว่า ไม่เสาร์นี้ก็เสาร์หน้า ผมว่าไม่รอด แต่ก็ไม่วายกลายเป็นประเด็นให้ชาวเน็ตบางราย แคปรูปการหัดขับรถของทิดไพรวัลย์ ไปโพสต์ข้อความระบุว่า เรื่องนี้ต้องตรวจสอบและชี้แจงด้วยอดีตพระมหาไพรวัลย์ขับรถหรูยุโรปชื่อ MG คันเป็น10ล้าน พาพระมหาสมปองซิ่ง ไม่สมแก่สมณรูป คำถามคือรถแพงขนาดนี้ ถ้าไม่ยักยอกเงินตั้งแต่เป็นพระ พึ่งสึกออกมาจะรวยขนาดนี้เชียวหรือ วอนสำนักพุทธตรวจสอบ ไพรวัลย์ วรรณบุตรออกมาชี้แจงหน่อยท่าน สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ล่าสุดทิดไพรวัลย์ก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าเพิ่งรู้ว่า MG บ้านพี่พรชัยคันละ10ล้านนะครับเนี่ย พี่อยู่จังหวัดอะไรคะ คนนี้เขากินอะไรเป็นอาหารคะ แบบเม็ดหรือแบบกระป๋อง มีการเลือกตัวกรองเกี่ยวข้องที่สุดไว้ การตอบกลับบางส่วนจึงอาจถูกกรองออก ทำไมชีวิตฉันถึงหนีไม่พ้นสิ่งมีชีวิตประเภทนี้สักทีนะ ใครที่ขโมยสมองพี่พรชัยไปรบกวนเอาไปคืนพี่เขาด้วยนะคะ จากนั้นก็ได้มีสส.วันอยู่บำรุงสสพรรคเพื่อไทย ก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกว่าให้ฟ้องไปเลย แล้วท่านผู้ชมล่ะคะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง สามารถคอมเมนต์ พูดคุยแลกเปลี่ยนหรือทักทายกันได้นะคะ สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากเว็บไซต์ matichon อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ